นี่ร้านข้าวคลุกน้ำพริกนะฮะเมนูนี้คือเมนูข้าวคลุกน้ำพริกกะปิเนาะ
ค่ะ
อ่า เขามี ขายเป็นชุดนะฮะชุดละ เท่าไหร่นะครับ
ชุดละห้าสิบอ่ะ
ห้าสิบนะครับแล้วมีท็อปปิ้งด้วยนะ ท็อปปิ้งมีเลือกได้กี่อย่าง
สามอย่างค่ะ
สามอย่างนะฮะ หอมเชียวร้านนี้นะอยู่ที่ตลาดย่าโมโคราชนะฮะ ชุดหนึ่งห้าสิบบาทนะบึ้มบึ้มเลยเนี่ย โอ้โห เต็มเต็ม ห้าสิบบาทร้านข้าวคลุกน้ำพริกตลาดย่าโมนะครับไงแวะมาอุดหนุนกันครับ
ไข่ไข่ดาวแล้วก็
ร้านข้าวคลุกน้ำพริกนะฮะชุดละห้าสิบบาท ตลาดย่าโมโคราช อันนี้เมนูอะไรครับเนี่ย
ผสมอ่ะหมูกากหมูกับกากไก่
อ๋อเป็นเมนูข้าวคลุกน้ำพริกผสมนะระหว่าง กากหมูกับกากไก่นะ ชุดหนึ่งก็ห้าสิบบาทนะ
ค่ะ
โอ้ ผสมกี่อย่างเนี่ยคิดห้าสิบบาทนะ ท็อปปิ้งด้วยอีกสามอย่างนะครับ
เอาข้าวไหม
ขายเอามันจริงๆ
เอา
อ่านี่มีหมู
แล้วก็ กุนเชียงไข่ดาว
บึ้มบึ้มเลย
ปลาแดงผสมนรกเนาะ
จ้าเอามาเลยบอก signature ร้านนี้คืออะไรครับนี่หยิบมาให้เลยฮะร้านนี้ คือเป็นน้ำพริกตาแดงผสมน้ำพริกนรกใช่ไหม
อ่า
อ่า นะครับ โอ้ยดูสีสันนะก่อนแกถามผมว่ากินเผ็ดไหม
ใช่ ถ้าเผ็ดก็จะใส่
ผมก็บอกว่ากิน คือหนึ่งชุดนี่ห้าสิบบาทนะครับแล้วก็มีท็อปปิ้งนะ สามอย่าง ผมไม่อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะได้ท็อปปิ้งนี่คือหมู
หมูย่าง
เนี่ยหมูย่างเขานี่แหละน่ากินมากอ่ะอีกอย่างนึงคืออะไรอันนี้อันนี้คืออะไรอ่ะ
หมูกระเทียมค่ะ
อันนี้นะเอานี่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 ตัวนี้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 นี่คืออะไรหมูกระเทียมใช่ไหม
ก็อีกอย่างหนึง
อีกอย่างกินกินอะไรอ่ะ
ไข่ดาว
เอาไข่ ต้มกันแหละมา
ต้ม
ไข่ต้มกันเลยมาโอ้โหนี่บึ้มบึ้มเลยนะห้าสิบบาท ตลาดยะโมโอ้
ผักก็ฟรีนะคะ
ผักฟรีด้วยนะครับอ่ามีก็หยิบผักนี่ตรงนี้ ผักฟรีนะ นะครับห้าสิบบาทยังไงแวะมาอุดหนุนกันนะจ๊ะ